เออได้แหละคงได้แหละมั้ง โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเป็น
ค่ะ
สวัสดี
ไงคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่พูดไม่ได้ขอแฟชั่นพี่เติ้ลวันนี้หน่อย
อ๋อแฟชั่นวันนี้จริงเรามาธีมเดียวกันหมดทั้ง6คนเลยวันนี้เรามาธีมเดียวกันหมดเลยเป็นธีมแบบเสื้อสูท
เออ
แต่ว่าสูทลืมไว้ที่รถ
เออ
ก็เลยเป็นชุดนี้ข้างในก็เลยเป็นแบบว่าเสื้อกั๊กใช่ไหมเขาเรียกว่าเสื้อกั๊กไหมอะ
เสื้อกล้าม
<laughs> เสื้อกั๊กค่ะ
พอได้ความเห็นกับชุดนี้ว่ายังไง
ก็สวยดีครับ ก็หล่อดี ถ้าใส่แล้วหล่อดีอ่ะพี่เติ้ลอ่ะพี่เติ้ล
ไม่แต่น้องเช็คก่อนแล้วนะน้องเช็คก่อนออกแล้วบอกว่า
ใช่
ก็ได้
ใช่
ถามพี่เติ้ลที่ห้องน้ำไปทางไหน
ไม่เอาไม่อยาก ผมดูเดี๋ยวผมดูป้ายห้องน้ำเอา
<laughs>
อันนี้น้องห่วงหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ เปล่า
ไม่คือนี่ไงมันถืออยู่มันชี้ไม่ได้ชี้ไม่ได้ครับ
ใช่เดี๋ยวอยู่ชี้ห้องน้ำไม่ได้
อ๋อชี้ได้ชี้ได้
ชี้ไม่ได้
ชี้ไม่ได้ครับ
เอาชี้ไม่ได้เหรอ ชี้ไม่ได้ชี้ไม่ได้
ชี้ไม่ได้
เออน้องไม่ให้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวพี่เติ้ลอันนี้ไง
อ่าพี่เข้าใจ
แบบ ใช่
อันนี้คืออะไรห่วงหรือห่วง
อ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> ดูอะไรครับ
ฮะ
คุณดูอะไรคะคุณเฟิร์สวันคุณดูอะไร
อ๋อ
<laughs>
คะคุณดูตั้งแต่สัมภาษณ์มันอ่ะ
อ๋อไม่มันกลัวพี่เติ้ลหนาวไงใช่ครับ
อ๋อกลัวหนาว
อ๋อแล้วหนาวก็ถอดของเราให้พี่เติ้ลสิ
ได้ไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา
ถ้าพี่เติ้ลแต่งอย่างนี้บ่อยๆได้ไหม
เนี่ย
ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมใส่เป็นเพื่อนไง
<laughs> แต่จริงๆวันนี้เขาใส่เสื้อกล้ามมาแต่งหน้าด้วยนะครับ
แล้วทำไมน้องไม่ใส่เป็นเพื่อนพี่เติ้ล
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อยใส่ไปออกกำลังกายกับเติ้ล
เอ้า
มันเป็นเสื้อออกกำลังกายเราก็ต้องใส่ตอนออกกำลังกายอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
มองกล้องหน่อยไหมคะมองพี่เติ้ลมาประมาณจะ5
อ๋อ อะไรกล้องไหน
ทีแล้วเฟิร์สวัน
<laughs> อ๋อ
เออมองกันเองมาประมาณกับ5 ทีละ
อ๋อ
ตอนเนี้ยพี่ยืนตรงเนี้ยพี่เหงามากและเดียวดายมาก
<laughs> เรามายืนด้วยกัน
ไม่ดีกว่า
แต่ว่าอะไรกันนะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเวิร์กช็อปไปถึงไหนแล้วเรา
ถึงไหนแล้วครับ
โอ้ เวิร์กช็อปก็ถึง <coughs> ถึงไหนอะพี่เติ้ล
<laughs> เราก็ปูพื้นฐานกันก็ตอนนี้พื้นฐานก็
ปูพื้นฐานกัน
เราก็คิดว่าทั้งสี่คนก็น่าจะแน่นขึ้นมากๆแล้ว ก็รอวันที่ได้ลง character เพราะว่าเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรแบบอัปเดตหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ ต้องรอดู
ก็ดูอะไร
รอดูไงว่าจะมีอะไรแบบว่าอัปเดตในเร็วๆนี้ ใช่ครับ
อ่ะเราคาดหวังยังไงกับตัวเราบ้างตั้งเป้ายังไงไว้บ้างไหม
คาดหวังยังไง
ยังไง
จริงๆจริงๆผมอยากเห็นแบบว่า เจตนามากๆในเรื่องเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะสร้างสีสันให้กับเขมจิรา
อืม
ไม่มากก็น้อย เพราะว่า เป็นแบบว่าก็เป็นแบบหนึ่งในคนที่แบบดำเนินเรื่องด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> พี่ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง
<laughs> ครับผม
อ่ะน้องอาเฟิร์นคาดหวังยังไงกับตัวเองบ้าง
กับตัวเองเหรอครับคาดหวัง คาดหวัง ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
<laughs> คาดหวังเหรอครับ
คาดหวังไงกับเจตนาบ้างครับ
ก็แค่เอา ก็คิดว่า ถ้าทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วแหละครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
อ่ะมาถึง Secret Love
อ่า
เมื่อไหร่เราจะได้ดูกันมีกำหนดหรือยัง
ผมอยากดูแล้วเหมือนกันแบบ
อืม
อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าเมื่อไหร่แต่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะคิดว่าครับเพราะว่า
อืม
เราก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะ feedback มาตลอดว่าใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แต่เขาก็ยังไม่ได้ระบุวันว่าเมื่อไหร่
ใช่เขายังไม่ระบุวันมาให้
ใช่แต่คิดว่าไม่น่านานครับ
<coughs> ใช่
อ่ะยังไง
อะไรนะครับ
ยังไงคะกับ Secret Love
อ๋อ Secret Love เหรอครับหมายถึงอะไรอะครับ
แบบว่ามันใกล้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อใกล้แล้วรู้สึกยังไง
อ๋อ
จริงก็ตื่นเต้นเหมือนกันถ้าแบบว่าต้องจริงๆแบบ ผมก็รอประกาศเหมือนกันครับแบบว่ารู้พร้อมพี่ๆทุกคนเลยว่าจะได้ on air วันไหนใช่
ใช่เพราะพวกเราสองคนก็อยากเห็นแล้วว่าเราใน Secret Love อะเป็นยังไง
ใช่ แต่จริงๆก็ไปแอบดูมาแหละนิดนึง
นิดนึงนิดนึงใช่
ใช่
มันเป็นยังไง
มันแบบว่า
ความรักใช่ความลับหรือเปล่า
มันเป็นความรักที่ เอ้ย
ก็รับอยู่
เป็นความลับที่อาจจะแบบเปิดเผยไม่ได้
ใช่
ใช่ครับแต่
และตอนเนี้ยความรักเป็นความลับหรือเปล่าคะเฟิร์สวัน
อะไรนะครับ
ความรักเป็นความลับหรือเปล่าคะ
ความรักเป็นความลับ
พี่ว่ามันไม่น่าจะลับแล้วแหละช่วงเนี้ย
<laughs>
อ๋อ
ไม่คือเรา
ไม่
ทำฮะ
อะ
ยังไงสิ
ลับ
เป็น
เป็นความลับ
5 นาทีเนี่ยเฟิร์สไม่สนใจพี่เลยอ่ะแม้แต่นาทีเดียว
อ๋อ
หันมาหาพี่สักนิดเฟิร์ส
พ่อ
ตกลงยังไง พี่รู้แหละว่าช่วงนี้มันคลั่งรักพี่เติ้ลเพราะว่ามันแบบ เสื้อผ้าเซ็ตเนี้ยมันหยุดมองไม่ได้
เอาพี่เติ้ลไง
พี่ <laughs> พี่อะไร
อ่ะพี่ให้สารภาพมามันยังไงมันอัดอั้นตันใจยังไงวันเนี้ย
อ๋อเปล่าครับมันก็ดีครับมันก็ใส่แล้วก็หล่อดี ใช่
อย่าชมเยอะสิเขิน
มันก็ไม่ยอมมาไปเปลี่ยนเลย
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น
เฟิร์สต้องไปดูนะ5 นาทีเนี้ยเฟิร์สมองแขนพี่เติ้ลไปแล้ว3นะ
<laughs>
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่น้องมองตาเรามองตาเรามองตา
มองตามองแขนมองตามองแขนมันไปอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงลูกมันอาการมันเป็นยังไงเฟิร์สหันมา
อ๋อไม่
ทางนี้เผื่อมันจะ อ่ะเอา
อ๋อไม่ผมไม่ได้มอง
ไม่ได้มองพี่เติ้ลเลยเหรอพี่เติ้ลร้องไห้แล้วนะ
ไอ้ผมมองกล้องเมื่อกี้ผมมองกล้อง
อ๋อ
อาการมันเป็นยังไงอ่ะวันนี้มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
ไม่ผมกลัวพี่เติ้ลหนาวไง
แต่เราก็ไม่ถอนให้นะ อ่ะพี่วนมาเรื่องเดิมเฟิร์สอ่ะเอาจากใจเลยตอนนี้รู้สึกยังไงใจมันเป็นยังไงตั้งแต่เห็นเขาแต่งตัวเนี่ย
ไม่จริงๆผมก็อยากถอดแหละแต่ว่ามันมัดไว้อะครับ ก็เลยถอดไม่ได้
ให้พี่เติ้ลแกะให้ก็ได้อ่ะ
เออพี่แกะได้ไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะเอา
แต่ไม่ใช่ตรงนี้ไง
เอา
ไม่เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนชุดไปเล่นกีฬาเราก็เดี๋ยวถ้ามันแกะยากเดี๋ยวเราช่วยถอดให้เพื่อเปลี่ยนเป็นชุดกีฬา
เอาก็ตรงนี้ไง
เออ เออ
ไม่ได้สิเราอยู่ในเวลางานเราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
แต่ว่ากลัวพี่เติ้ล
แหมละอันนี้เรียบร้อยอะไร
ไม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดที่มาทำงานไง
ผมถอดตัวข้างนอกก็ทำงานได้
<laughs>
เนี่ยแต่ว่าข้างในพี่เติ้ลไม่มีอะไรเลยนะเฟิร์สมันต้องสอบสวนนะลองดูดิลองดูมันมีปะข้างในอ่ะ
ข้างในไม่มี เพราะว่าเราเปลี่ยนชุดด้วยกันน้องก็รู้ ไม่หมายถึงว่า <laughs> เราไปถึงพร้อมกัน
เราเปลี่ยนจุดพร้อมกันไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่ะเอาเร็วเฟิร์สเอาให้มันหายข้องใจ
อ๋อไม่เป็นไรก็รอดี แค่นั้นแหละ
<laughs> ครับผม
ก็รอดีครับ
ผ้าห่มไหมผ้าห่มไหม
อะ
ผ้าห่มสักผืนไหมหรือว่ามันไม่ทันแล้ว
เอาไหม
<laughs>
เอาผ้าห่มไหมหนาวไหมเอา
ร้อนร้อน
โอ้โหร้อนอะไรแอร์เย็นฉ่ำขนาดนี้
ร้อน
เห็นนะ dog feed อ่ะเขามีแต่แบบอย่างเงี้ย
จริงเหรอโอ้ยยังไม่
เออ
อะ
เขามีแต่คนถ่ายรูปอย่างเงี้ยเฟิร์ส
ยัง
เขามีแต่พูดถึงกล้ามพี่เติ้ลอ่ะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วมันอัดอั้นรู้ว่าแบบถามคำถามอื่นมันไม่ได้ใจหรอก มาเลยยังไงมันเอายังไงล่ะ
โอ้ไม่ก็ใส่มาขนาดนี้แล้วว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเลย
<laughs> ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
แต่คนอื่นมันเห็นไปแล้วนะเฟิร์สมันทำยังไงอ่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้าผมก็
บล็อกเลยป่ะไล่บล็อกเลยป่ะ
<laughs>
อะบล็อก
ไล่บล็อก report ทุก user ที่ลง
ไม่บล็อก ไม่บล็อกใช่
หรอ แต่บล็อกพี่เติ้ลแทนไหม
ไม่บล็อกครับ
บล็อกแฟนคลับที่ลงรูปไหม
ไม่บล็อก ไม่บอก
เออแล้วเราทำยังไงล่ะ
ก็เดี๋ยว
มันเห็นไปหลายคนแล้วนะมันไปหลายพันหลายหมื่นหลายแสน
เดี๋ยวคืนนี้ผมก็เสื้อกล้ามเหมือนกัน
ทำไมเราไม่ปิดไว้ล่ะลองปิดดูสิ
นะ
ลองกางแขนดูแล้วปิดกางแขนกางแขนออก
มันไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ก็ลองดูตอนนี้ดูอากางแขนแล้วปิด
อ่า
กางแขนแล้วปิดไว้ ล้อมไหมล้อมเหมือนล้อมเสาอะล้อมไหมเออล้อมเออล้อม
น้องสาว คิดว่าพี่เป็นสาวแล้วกัน
ได้ไหม ไม่ไม่มีสายลูก เออ เออ ปิดไว้เอามือ
ก็มิด
มันไม่มีไงมันยังเห็นอยู่ปิดอีก
ไอ้บ้าผ้าห่มเอา
ได้ไหม
อุ่นเลยอ่ะ เนี่ยแต่ว่ามันร้อน วันนี้มันร้อน
ก็เปลี่ยนเสื้อสิ
เดี๋ยวเสร็จนี่เปลี่ยน
เดี๋ยวพี่เต้นจะแต่งอย่างนี้อีกเชื่อพี่เพราะมันแบบมันมีคนชอบ
<laughs>
ก็แต่งไป
เราสู้ไหมถ้าแบบรอบหน้าเขาเปิดเราเปิดบ้างเฟิร์สเราอย่าไปยอมเขาลูก
ผมเปิดอยู่แล้วครับ
เปิด
ผมเปิดอยู่แล้ว
เราเอวลอยมาเลย
เอวลอยเลยนะครับ
เสื้อขอบเหรอ
แต่ไม่ใส่เสื้อข้างใน
โอ้โห
อ้าวเธอมันแน่จริงเฟิร์สวัน
เอา เอาเยอะนะ
ได้ไหมเอา
ไม่ เราใส่เสื้อตัวหนึ่งแล้วกางเกงขาสั้นเราแค่นี้พอ
โอ้โห
ขาสั้นเลยเหรอครับ
เออ
ได้ไหม
ไว้ก่อน
พี่เติ้ลเขาก็ชอบโชว์นะเวลาเขาไปฟิตเนสอะรู้ป่ะ
ไว้ก่อน
ไม่ได้โชว์เลยต้นใส่ขายาวตลอด
เขาถ่าย story โชว์
ชอบจริงครับชอบเบ่งกล้ามโชว์อ่ะ
ไม่ได้เบ่งพี่ถ่ายปกติเลย
แหม
ใช่เขาชอบโชว์แล้วเขาชอบแบบถ่ายเห็นขาด้วยเฟิร์ส
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยต้นแบบว่าใส่
เนี่
กางเกงวอร์ม
ยเมื่อวานที่เขาไปฟิตเนสมาเพราะเขาเพื่อสิ่งนี้เขาต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะใส่เสื้อกั๊กอย่างเดียวเชื่อพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่วันไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เชื่อพี่เลยว่าเรื่องเนี้ยพี่เติ้ลต้องรู้ตัวมาก่อน
ไปแล้วต้นไปจากตรงนี้ก่อน
ว่าพี่เติ้ลต้องรู้ตัวว่าพี่เติ้ลจะได้ใส่ชุดนี้พี่เติ้ลเลยไปฟิตหุ่นมาเมื่อวานนี้แล้วก็ไปตัดผมมาด้วยเห็นปะเฟิร์สมันมีพิรุธเชื่อพี่
ไม่นะ
มีการเตรียมการเหรอมีการเตรียมการเหร่อ
ใช
ก็หล่อดี
หน่วยล่า
เขาไปตัดผมมาไปวิ่งมาแบบ lean มาเขาต้องรู้ตัวเฟิร์สเชื่อพี่
จริงๆแต่จริงๆผมก็ลีนมาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันถอดไม่ได้ไง
ก็ไว้ค่อยถอดไง เดี๋ยวสักวันหนึ่ง
ก็วันนี้แหละ
<laughs>
เชื่อพี่
เราเล่น ครับ
ไม่ได
พี่เติ้ลมั้นคือสิ่งที่เราเตรียมมาใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียม
ในไอจีที่เรา บ่มเพาะมา
จริงๆชุดวันนี้จะเป็นแบบว่าข้างในจะเป็นแบบคล้ายๆน้องเลยครับแล้วก็ข้างนอกก็เป็นสูท
เชื่อพี่ว่าพี่เติ้ลตั้งใจลืมไว้บนรถ ทำไมถึงไม่เดินไปเอามันก็แค่เดินไปเอาป่ะเฟิร์ส
ไม่เป็นไร
เอามองกล้องอ่ะ <laughs>
ยังไงเชื่อพี่ว่าพี่เติ้ลตั้งใจ
ไม่เป็นไรครับ
บอกเขาไปว่าเธอเปิดครั้งนี้ฉันเปิดครั้งหน้า
เดี๋ยว
พูดลูก
ผมเปิดอยู่แล้ว
แต่พี่จะรอดู
เอานะ
ก็สุดท้ายเบิร์ดก็ต้องไปแต่งตัวกับพี่อยู่ดี พี่ก็จะช่วยจิ้มว่าอันนี้นะครับอันนี้ไม่เอาได้ไหม
อ่ะสุดท้ายบอกไปตกลงเราจะถอดไหม สุดท้ายแล้ว
เพิ่งมองเหรอแต่ว่ามองนานแล้วปะ
ใช่ แต่เฟิร์สเชื่อพี่ว่าพี่เติ้ลจะทำอย่างนี้อีก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเฟิร์สจะจัดการยังไง
นะ เขาไม่ทำอะไรพี่เติ้ลอุตส่าห์เล่นกล้ามมา
อ๋อ
ก็แบบว่าก็ต้องโชว์สักนิดนึง
อ่า
ได้
แล้วเราจะโชว์ไหม
ก็อาจจะ
เออ
ครับ
ได้ไหมล่ะพี่เติ้ล
เดี๋ยวไว้ว่าครับเพราะว่าไม่ตอนนี้คือแบบ
อ๋ออะไรแล้ว
<laughs>
อ๋อพี่เติ้ลยังถอดเลย
พี่ไม่ได้ถอดคือชุดมันมาเป็นแบบนี้ถ้าสมมุติว่า
แล้วชุดผมมาเป็นแบบนี้ล่ะ
อันนี้พี่ต้องค่อยว่า <laughs>
ค่อยว่าอะไรล่ะ
มาทำอะไรที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่าไง
พี่เติ้ลพูดมาหนึ่งคำพี่เติ้ลห่วงน้องไหมอ่ะ
นิดนึง
เออน้องห่วงพี่เติ้ลไหม
ไม่ห่วงครับ
<laughs>
โอเค ไม่ห่วงนะโอเคเป็นเราเข้าใจ เรารอดูแฟชั่นเติ้ลเฟิร์สวันใน EP ถัดไป
อ๋อ EP หน้าเป็น EP แฟชั่น next fashion
ใช่ฝากชาวติดฝนติดตาม
รอดูเลยครับ
รอดูชุดเลยครับ
ชุดอะไร
ชุดงานถัดไป
มันจะเป็นยังไงสิ
มันก็จะ
มันจะเรียบร้อยเหมือนเดิมมันจะเป็นสูทเพราะว่าน้องชอบใส่สูทน้องชอบใส่แบบเสื้อเชิ้ตอะไร feel ๆนี้
ไม่ใช่ผมชอบใส่เสื้อกล้าม
ใช่ มองกล้องเขาบอกให้มองกล้องเร็วมองกล้อง
ผมชอบใส่เสื้อกล้ามครับ
โอเค
<laughs>
จบ อ่ะเราวันนี้แหละเราเดี๋ยวเราก็รู้ว่ากลับไปบ้านยังอยู่ดีอยู่หรือว่าบ้านพังอะเนาะ จะติดฝนหรือจะเปียกฝนเดี๋ยวเรารู้กันวันนี้
ใช่เพราะว่าฝนมันตกด้วยไงแบบมันต้องใส่เสื้อกล้าม
อ่า
กางเกงขาสั้นด้วยมันเดี๋ยวมันรองเท้าเปียก
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ใส่เสื้อกล้ามมันแห้งง่ายกว่า
ปากสั่นทำไมเฟิร์น
เสื้อยืดก็แห้งง่าย
เสื้อกล้ามแห้งง่ายกว่า
ใส่ตู้อบแห้งเลย
ไม่ใส่
เอาโอเค
เออ ไปเปลี่ยนเสื้อที่ห้องแต่งตัวทั้งคู่ได้เลย
เอาได้ไหม
อ่ะจะฝากแฟนๆ รอดูแฟชั่นไม่ต้องฝากละซีรีส์อ่ะซีรีส์ไม่เคยอยากดูละ ทุกคนอยากดูอยากดู EP ละ
อันนี้ให้ฝากอะไรนะฮะ
ฝากแฟชั่นใน
ฝากแฟชั่น
เทปหน้า
ฝากแฟชั่นใน EP หน้าด้วยว่าจะเป็นแฟชั่นไหน
ได้เลยครับ
ก็จะได้เห็นน้องใส่ชุดเสื้อเชิ้ตสูทเงี้ยนะครับเป็นแบบแนวนี้
รอดูเลยครับ ถ้าพี่เขาเอาเสื้อสูทมาผมว่าโอ้ยพี่ครับมันร้อนนะ
โอ้โห
ก็ใส่แบบว่า
แล้วถ้าเขาไม่ได้เตรียมมาล่ะไม่ได้เตรียมเผื่อไว้ล่ะก็ต้องใส่ใช่ไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะ
อ่ะเฟิร์สมา insert ถอดสูทไป
<laughs>
แต่ตอนสูทผมก็เป็นเสื้อแขนยาวอยู่ดี
อ่ะมาไป
มันต้องถอดตัวข้างใน